มาแล้วนะครับ การจัดสวนในบ้านแบบอนุรักษ์พลังงานนะครับ มันเป็นเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่2ของการงานอาชีพนะครับ ไปนะครับ มาดูวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดสวนนะครับ ในแบบอนุรักษ์พลังงานในรูปแบบต่างๆนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์ของเขานะครับ ต่อไปนะครับมาดูหลักการจัด ประหยัดพลังงาน สวนบ้านเดี่ยว มีทั้งบ้านเดี่ยวนะครับ มีทั้งสวนคอนโด แล้วก็สวนหอพัก แล้วก็สวนทาวน์เฮาส์นะครับ เขาจะจัดยังไงนะครับ ดู ทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้เขาก็จะมีบ้านแบบ มีบ้านเดี่ยว บ้านแบบคอนโด หรือว่าอยู่แบบหอพักนะครับ ทุกวันนี้นะครับ มนุษย์ธรรมชาตินะครับ จะอยู่คู่กันตั้งแต่ก่อนนะครับ ดึกดำบรรพ์นะก่อน มันจะเป็นป่าดงดิบนะครับ เขาก็เลยทำบ้านขึ้นมา และก็ต้องมีการจัดสวนนะครับ เพื่อให้ได้อยู่ ได้อย่างเขาเรียกว่า ธรรมชาตินะครับ บางคนอยู่ในเมืองกรุงนะครับ บางคนอยู่ในเมืองกรุง มีแต่ควัน มีแต่อะไรทั้งนั้นนะครับ เขาจึงนิยมนะครับทำสวน ในบ้านของตัวเองนะครับ ให้มีความร่มเย็นนะครับ มีอะไรมากมายนะครับ ในช่วง สถานการณ์แบบนี้นะครับ เขาก็ ออกไปไหนไม่ได้เนาะ บางคนก็แต่ก่อน บางคนก็ไปเที่ยวเขาใหญ่นะครับ ไปดูป่าไม้ ไปสู่ธรรมชาตินะครับ แต่ช่วงทุกวันนี้สถานการณ์แบบนี้ สถานการณ์โควิดนี้ไปไหนไม่ได้ เราก็ต้องจัดสวนอยู่บ้านนะครับ เพื่อให้ ได้ มี อากาศบริสุทธิ์หายใจนะครับ แล้วก็ให้มีอยู่ร่มเย็นประมาณนี้ต่อไปมาดูนะครับ อันนี้คือแบบบ้านนะครับ แบบบ้านที่ ในการจัดสวนตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปมาดูประโยชน์นะครับ ประโยชน์ในการจัดสวนนะครับ ประโยชน์ก็จะ ทำให้บ้านของเราสวยงามน่าอยู่นะครับ ต่อไปก็ทำให้ปลอดภัยจากสัตว์ดุร้าย คือไง ก็คือถ้ามีบ้านแบบ สะอาด แล้วก็มีสวน พักผ่อน มันก็จะมองเห็นสัตว์ที่มัน ไม่พึงประสงค์นะครับ มันก็จะปลอดภัยต่อสัตว์ดุร้าย ต่อไปเป็นการพักผ่อนหย่อนใจคลายเครียดนะครับ การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สดชื่นด้วยดอกไม้ต้นไม้นี่ หลายคนครูเชื่อว่า มีความรู้สึกสดชื่นนะครับ ถ้าได้อยู่ใต้ต้นไม้ นะครับ ต่อไปเกิดความสำคัญในครอบครัวนะครับ การที่คนเราในครอบครัวจะช่วยกันทำสวนนะครับ ดูแลสวนด้วยกันนะ ก็จะได้พูดคุยพบปะกันจะได้หยอกกันทำงานร่วมกันใกล้ชิดกันในครอบครัวให้มากขึ้น และมีความปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ ต่อไปก็ประหยัดพลังงานนะครับ เป็นการประหยัดพลังงานด้วยนะครับ ช่วยให้เกิดความร่มรื่นการปลูกต้นไม้บังแดดนะครับ ผนังก็จะไม่ร้อน สมมุติว่ามีบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ มีบ้านอยู่ข้างหน้า และแสงแดดขยับ กลับมานะครับ แสงแดดมานะครับ มันก็จะ ทำให้ ถ้าเราปลูกต้นไม้บังแสงแดดนะครับ ก็จะทำให้บ้านเย็นขึ้นมากๆนะครับ นี่คือความ ประโยชน์จากต้นไม้หรือการจัดสวนนะครับ ต่อไปนะครับ ต้นไม้ก็สามารถให้ร่มเงานะครับ แก่พื้นคอนกรีตนะครับทำให้ความร้อนไม่สะสมอยู่ในพื้น เมื่อลมพัดผ่านก็จะไม่นำความร้อนเข้ามาสู่บ้านเราได้ ก็คือทำให้บ้านเราเย็นสบายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูประโยชน์อีกต่อไปก็ความเป็นส่วนตัวนะครับ เป็นการป้องกัน ในกรณีที่ท่านปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้เหล่านี้ก็จะสามารถป้องกันแสงสว่างแสงแดดต่างๆนะครับ หรือว่าป้องกันยวดยานพาหนะที่ ส่องแสงมารบกวนผู้ที่อยู่อาศัยนะครับ ลดเสียงรบกวนจากรถยนต์จาก และจักรยานยนต์ด้วยนะครับ จากภายนอก นะครับ และก็ได้ที่ออกกำลังกายนะครับ ดูแลสวน เช่นรดน้ำพรวนดินนะครับ ตกแต่งกิ่งไม้นะครับ กวาดใบไม้เป็นการออกกำลังกายและพักผ่อนจิตใจได้อย่าง อีกทางนะครับ ต่อไปก็เป็นการกรองฝุ่นละอองที่กระจายทั่วไปนะครับ ต้นไม้นี่ ต่อไป จัดแต่ง บางตำแหน่งของสวนนะครับ ให้ ปิดบังสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะนะครับ บริเวณใกล้เคียง ต่อไปก็เป็นแหล่งอาหารนะครับ ที่ในกรณีที่นักเรียนปลูก ต้นไม้พวก ผักสวนครัวนะครับ พวกหอมสะระแหน่อะไรมากมายนะครับ จะได้ประโยชน์ตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสวนสมุนไพรนะครับ ภายในบ้านนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ เริ่มได้รับความสนใจมากนะครับ ปลูกพวก ผักที่มัน เป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ ต่อไปครับ มาดู หลักและแนวคิดในการจัดสวนนะครับ นี่ไงครับ การ หลักแนวคิดในการจัดสวนก็จะมีหลายอย่างครับหนึ่งก็คือการเลือกพันไม้ที่มีธรรมชาติ หรือความต้องการดินน้ำแสง เหมือนกันประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับอันดับต่อไปก็คือ การจัดเรื่องระบบ รดน้ำและระบบระบายน้ำนะครับ ซึ่งให้มีก๊อกน้ำพอเพียงและสะดวกในการรดน้ำนะครับ ต่อไปก็ทำ <laughs> ใช่อยู่ใกล้ๆ ต่อไปก็ การบำรุงรักษาต้องสม่ำเสมอนะครับ มีการให้ปุ๋ยทุกๆเดือนนะครับ ไม่ควรใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว ส่วนมากก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ยาฆ่าแมลงนะครับ ไม่จำเป็นอย่าใช้เด็ดขาดนะครับ มันอันตรายมาก ต่อไปก็สวนที่ดีต้องมีความปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ดังนั้นควรมีแสงสว่างให้เพียงพอนะครับ ต่อไป มาดูหลักการ เลือกพันธุ์ไม้นะครับ ให้เหมาะกับทิศนะครับ ทิศก็คือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ประมาณนี้นะครับ การเลือกตำแหน่งปลูกต้นไม้แต่ละชนิดนะครับ ควรเรียนรู้ ให้ชัดว่าต้นไม้แต่ละชนิดต้องการน้ำ และแสงแดดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตำแหน่งที่ควรปลูก ต้นไม้ให้ร่มเงานะครับ คือทิศใต้ และทิศตะวันตกนะครับ ซึ่ง ทิศใต้นี่ สังเกตว่า ดวงอาทิตย์นะครับ ก็จะอ้อมไปด้านทิศใต้ เยอะกว่าด้านทิศเหนือนะครับ ซึ่งทิศตะวันตกและทิศใต้นะครับ ซึ่งมีแสงแดดจัดนะครับ ถ้าปลูกต้นไม้ แต่หากปลูกต้นไม้จนทึบนะครับ จะทำให้ลมไม่เข้าบ้าน เพราะลมพัดมาจากทิศ ใต้นั่นเองนะครับ และทิศตะวัน ตกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งจากดวงอาทิตย์นะครับ จะอ้อมไปทางทิศเหนือเพียงปีละ 4 เดือนเท่านั้นนะครับ ส่วนอีก 8 เดือนก็คือดวงอาทิตย์จะอ้อม ไปทางด้านทิศใต้นะครับ ดังนั้นการเข้าใจตำแหน่งของดวงอาทิตย์ จะเป็นการทำให้ต้นไม้ได้รับแสงอาทิตย์เพียงอย่างพอเพียงนะครับ พ่อทำงานครับ นะ ต่อไปครับ มาดูทิศเหนือนะครับ มาดูทิศเหนือว่าควรปลูกพืชอะไรบ้างนะครับ ถ้าหากอาคารของเรามีความสูงนะครับว่า 1 ชั้นหรือ ประมาณ 6 เมตรนะครับ เงาของบ้านก็จะทำให้ต้นไม้ที่ปลูก อยู่ใกล้บ้านได้รับแสงแดดน้อย หรือไม่ได้รับแสงแดดเลยนะครับควรเลือกพันธุ์ที่ชอบ ร่ม ที่มันลำไรอยู่นะครับเช่นสาวน้อยป่าแป้งนะครับ เขียวหมื่นปีนะครับพลูชนิดต่างๆและพืชไม้ ประเภท ไม้อยู่ในที่ร่มได้นะครับ ต่อไปก็สำหรับพืชที่คลุมดินก็ที่ ชอบร่มได้แก่ พลูเลื้อยต่างๆนะครับพลูกำมะหยี่และก็พลูทองเป็นต้นนะครับ ดังภาพข้างล่าง ต่อไปครับ ทิศใต้นะครับทิศใต้เป็นทิศที่แดดเข้าตลอดวัน และเกือบทั้งวันและเกือบทั้งปีด้วยเพราะประเทศไทยนะครับพระอาทิตย์อ้อมใต้เป็นเวลานานนะครับ อ้อมไปทางทิศใต้เป็นเวลานานนะครับเป็นการใช้ต้นไม้ใหญ่ที่ร่มเงาจึงจะเป็นทางป้องกันที่ดีนะครับอย่างหนึ่ง ดังนั้นพันไม้ที่เลือกปลูกนะครับจึงมีใบทึบนะครับข้างบนก็จะโปร่ง ด้านล่างนะครับเพื่อให้ มีลมพัดนะครับเข้าไปบ้านได้พันไม้ที่มีร่มเงานะครับและ พันไม้ ร่วงได้แก่นะครับพวกกระทิงนะครับ สารพีมะฮอกกานีประมาณนี้ต้นมะขามประมาณนี้นะครับ ต่อไปสำหรับพันไม้ที่ให้ดอกสวยงามนะครับ แต่ผลัดใบทั้งต้น พวก ฤดูได้แก่กระประพฤติประมาณนี้นะครับต้นคูณหางนกยูง ประมาณนี้นะครับ พันไม้ดอกหอมที่ควรปลูก ด้านนี้ได้แก่จำปีจำปาประมาณนี้ ต่อไปครับต่อไปทิศตะวันตกนะครับ ทิศนี้เขาบอกว่าได้รับนะครับ ได้รับแสงแดดจัดตลอดบ่ายควรปลูกไม้ที่เป็นร่มเงานะครับเช่น ต้นคูณกระประพฤกษ์ประดู่แดงประมาณนี้นะครับ ต่อไปทิศตะวันออกทิศนี้จะได้รับแสงนะครับครึ่งวัน หลังเที่ยงไปแล้วก็จะได้รับร่มเงาจากตัวบ้านนะครับควรปลูกไม้ที่ไม่ต้องการแสงแดดตลอดวันเช่น พวก ภูชมพู่ประมาณนี้ปีแลนมกมะขามป้อมริว พวก จีนชิงชังประมาณนี้นะครับไผ่เลี้ยงนะครับ พวกใบเล็กๆพวกใบเล็กๆนะครับต่อไปก็ไม้พุ่มได้แก่ก็จะเป็นฤาษีผสมนะครับ ซัวเวียนะครับพรมญี่ปุ่นเปิล ไผ่แคะตระกูลใบเงินใบทองใบนาดนะครับและก็หมาก ภูหมากเมียประมาณนี้นะครับ ต่อไปจบไปแล้วนะครับ ต่อไปมาดูบ้านสวน สวนบ้านเดี่ยวนะครับ สวนบ้านเดี่ยวแบบนี้นะครับหน้าบ้านควรเลือกพันไม้จบไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี่จบไปแล้วภาคใต้ภาคเหนือทางทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันตกและทิศตะวันออกนะครับ ต่อไปมาดูสวน บ้านเดี่ยวเราจะจัดแบบไหนนะครับ หน้าบ้านควรเลือกพันธุ์ที่ ไม้ปลูกนะครับ ตามความเหมาะสมของทิศทางแดดนะครับเช่น ถ้าหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกนะครับแดดก็จะส่องเข้าหน้าบ้าน แรงมากนะครับในตอนบ่ายควรปลูกต้นไม้ที่สามารถบังแดดได้นะครับ เพื่อไม่ให้พนักบ้านร้อนนะครับ ถ้ามีพื้นที่หน้าบ้านก็จะพอปลูกต้นพวกร่มเงาพิกุลนะครับจำปาจำปีประมาณนี้ครับ หรือถ้าหากหน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือนะครับ ก็จะพบปัญหานะครับในเรื่อง แดดน้อยนะครับเพราะเงาของอาคารช่วยในตอนบ่ายได้นะครับ ดังนั้นก็จะใช้ต้นไม้ขนาดเล็กเช่น ต้นแก้วนะครับลำดวนก็ได้ประมาณนี้ ต่อไปมาดู สวนนะครับสวนที่อยู่ในคอนโดเขาจะทำยังไงนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับนี่ เห็นนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นสวนนะครับที่เขาจะจัดสวนอยู่ในคอนโดเขาจะจัดยังไงพื้นที่เขาน้อยหรือมากครับ พื้นที่เขาจะมีน้อยนะครับ เขาก็จะจัดแบบย่อมๆมินิสวนอย่างนั้นนะครับ สวนอาคารชุดมีลักษณะค่อนข้างถาวรนะครับเพราะ ผู้อยู่อาศัยนะครับเป็นเจ้าของดังนั้นการตกแต่งจึงไม่ต้องจำเป็นต้องการโยกย้ายบ่อยนะครับไม่ต้องโยกย้ายบ่อย อาจจะมีการยกระดับตั้งแต่พื้นนะครับที่มีชุดนั่งเล่นกระบะต้นไม้อาจจะใหญ่ขึ้นประมาณนี้ทำโครงไม้ระแนงเพื่อให้มีที่แขวนต้นไม้นะครับหรือปลูกไม้เลื้อยถ้ามีแสงแดดพอเพียง นะครับ หากบริเวณนั้นมีแสงแดดน้อยนะครับก็จะไม่ควรปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่เกินไปนะครับเพื่อเคลื่อนย้ายให้ได้รับแสงนะครับส่วนพื้นจะปูด้วยกระเบื้องหรือไม้ ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละบุคคลนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูสวนหอพักนักเรียนสังเกตหอพักไหมครับหอพักก็จะเป็นห้องเล็กๆห้องแถว ตรงนี้เหมือนกับคอนโดนี่แหละ สวนข้างหน้าหอพักนะครับก็จะเป็นลานแบบ พักผ่อนนะครับ มาดู สวนของหอพักก็คือพวกระเบียงของหอพักนะครับโดยทั่วไปจะมีขนาดประมาณ 1.5 คูณ 2 เมตรนะครับ แคบๆนะครับ 1.5 ครึ่ง เมตรครึ่งนะครับประมาณนี้ ค่อนข้างจะแคบนะครับแต่ก็สามารถจัดเป็นที่พักผ่อนได้นะครับด้วยการจัดเก้าอี้และต้นไม้ให้ชิด ข้างฝานะครับก็จะดูกว้างขึ้นนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการจัดสวนควรมีน้ำหนักเบา ยกง่ายเพราะผู้ที่อยู่หอพักไม่ใช่เจ้าของถาวร นะครับ อาจจะเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบานะครับได้แก่กระบะไม้พวกกระถางพลาสติกนะครับถ้าเอากระถางปูนี่โอ้คงยากนะครับ หากใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ควรจะเป็นวัสดุเดียวกันนะครับเพื่อให้กลมกลืนทั้งระบบนะครับและก็บริเวณต้นไม้ที่ใช้ควรดูแลง่ายนะครับสามารถอยู่ที่ร่มรำไรหรืออยู่ที่มีแสงแดดสาดถึงก็ หาเลือกดอกไม้ที่ มีแสงแดด นะครับ จบไปแล้วนะครับมาดูสรุปนะครับ สรุป ก็คือการจัดสวนนะครับเป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพื่อความสวยงามปลอดภัยประหยัดและอีกหลายๆอย่างนะครับ เพราะคนเราทุกคนนะจะต้องมีชีวิตที่ดีต้องการมีสุขภาพที่ดีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีด้วยเพื่อจะให้มีกำลังใจและก็มีแรงไปทำงาน ต่อไป ครับอ้าว วันนี้ก็ จบไปแล้วนะครับได้รู้ เรียนรู้หลายอย่างนะครับในการจัดสวน ในการจัดสวนแบบอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่าอนุรักษ์พลังงาน เป็นยังไงครับนักเรียน อ่ะโอเคเยี่ยมมาก วันนี้ก็ มีการเรียนเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยววันจะเรียนวันไหนเดี๋ยวคุณครูบอกอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ
ออกได้เลยครับ
ค่ะค่ะ